อันนี้ก็ limited จ้ะ limited มาก ๆ เพราะว่าของเขาเป็นการ collab นะคะ กับตัวการ์ตูนที่น่ารักมาก ๆ เลย นั่นก็คือเจ้าหนูคุโรมิค่ะอู้จะบอกว่า emblem สติกเกอร์ของเขารอบนี้นะคะ ขออนุญาตจับก่อน ไม่เหมือนในรุ่นที่เป็น limited รุ่นที่ผ่าน ๆ มาที่บอกเลยว่ามีความน่ารักมาก อันเนี้ยฉลองครบ ยี่สิบ ปีของของของการ์ตูนคุโรมินะคะ ตัวนี้เป็นการฉลองครบ ยี่สิบ ปี เขาใช้สีดำ matte ตัดกับในส่วนของสีม่วง สีม่วงนี่จะให้มาเป็นสีเงา จะมีสติกเกอร์รอบคันเลย ตรงนี้ก็จะมี Let's Dream Without Fear นะ คือแบบคุโรมิเนี่ยเขาจะเป็นการ์ตูนแบบแสบๆอะที่แบบว่าชอบสร้างฝันร้ายให้คนนะคะ เนี่ยเขาก็มาอยู่ในรถคันนี้แล้ว แล้วก็ในส่วนของ ตัวล้อนะคะ ตัวล้อของเขาเนี่ยก็ให้ในส่วนของสติกเกอร์วงล้อมาครึ่งหนึ่ง เขาใช้สกูปปี้ตัวไหนทำนะคะอ๋อใช้ในส่วนของตัวท็อปเลยค่ะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ เพราะว่าล้อแม็กเนี่ยเราจะเห็นว่าสกูปปี้จะมีอยู่สอง type ก็คือ type ที่เป็นขับ twelve คือให้ในส่วนของกุญแจรีโมท กับ type ที่เป็นกุญแจธรรมดา หรือรุ่น passive นั่นเอง อันนี้ใช้ตัวท็อปเลยค่ะ มา มาดูin detail กันใกล้ ๆ ค่ะว่าในตัวรถของเขาจะน่ารักขนาดไหน ด้านท้ายก็จะมีตัวน้องคุโรมินะคะ follow my lead คุโรมิอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับอ่า emblem คำว่าสกูปปี้แบบตัวนูน แล้วก็มีคำว่า เอช ทู ซี Original Cover ตรงนี้ให้มาด้วย เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะสีดำจะเป็นดำเข้มกับดำอ่อนนิดนึง แล้วก็ในส่วนของสีม่วงที่เป็นที่จับท้ายของเขาจะใช้สีด้านนะคะ ซึ่งปกติเราเห็นสีม่วงที่อยู่ในตัวรถเขาเนี่ยจะเป็นสีเงา แต่ในท้ายจับจะเป็นสีด้าน มีแบบมีความน่ารักมีความ cute อยู่ในตัว จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่าสติกเกอร์ที่ให้มานะ คนละด้านกันก็จะเป็นคนละแบบนะจ๊ะ แล้วก็จะมีคำว่าคุโรมิตรงนี้เนาะ เป็นแบบตัวนูนขึ้นมา แผ่นที่วางเท้า ตัว cover ที่เป็นของคุโรมิลายเฉพาะของเขาเลย ให้ดูราคานะคะ ราคาแนะนำจะอยู่ที่ หกหมื่นกับแปดร้อย บาท กับดอกเบี้ยพิเศษในงานมอเตอร์โชว์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ อยากเป็นเจ้าของคุณต้องรีบนิดนึง เพราะรุ่นนี้เขาบอกว่าผลิตมาแค่ สองพัน คันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นะ แล้วมาดู number ค่ะ เขาจะมี number ให้คุณนะคะสำหรับท่านที่ซื้อไป number ของรถเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ อันนี้จะเป็น ศูนย์ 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 นะคะ เป็นรถโชว์ในงาน แล้วก็จะ run ตั้งแต่ ศูนย์ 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 หนึ่ง จนถึง สองพัน ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่านอกจากคุณจะได้รถรุ่น limited แล้วเนี่ย คุณยังได้นี่เลยค่ะ ตัว gift set นะคะ บอกเลยว่าให้มาถึง สาม อย่างด้วยกันเป็นลิขสิทธิ์ Limited Edition เป็นหมวกกันน็อกของคุโรมิเช่นเดียวกัน รวมถึง cover case นะคะ ใช้กับตัวรีโมท อันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของคุโรมิเช่นเดียวกัน และเสื้อนี่ อันนี้ก็เป็นตัว Limited Edition เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นมีเพียง สองพัน คัน ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่อยากได้น้องสกูปปี้คุโรมิไปเป็นเจ้าของต้องรีบจองนิดนึงนะคะ มีแค่ สองพัน คันทั่วประเทศค่ะ